อยู่กับผมแจ็คแปปเดียวนะครับ
บริการดีมาก
บริการทุกระดับประทับใจ
แล้วแจ็คดูแลดีมากเลย
เต็มสิบครับ ดีทุกอย่าง
ประทับใจค่ะ
ประทับใจครับ
บริการได้ได้อย่างดี
บริการดีนะครับ
ประทับใจมากครับผม
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด
ซื้อได้ซื้อครับกับ Ford Everest Trend ในราคาล้านสามกว่ากว่าเกือบล้านสี่เหลือเพียงล้านสองกว่ากว่าเท่านั้นนะครับ ในราคาล้านสองกว่ากว่าเท่านั้นเนี่ยมีชุดแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ รุ่น Everest Trend สเปคของเขาเนี่ยเครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าแจ็คจัดชุดแต่งให้กับลูกค้าคันนี้เป็นชุดแต่งอะไรบ้างนะครับว่าครบแค่ไหนนะครับว่าในตัว Everest เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าแต่งออกมาแล้วเนี่ยไม่ต่างจากตัวท็อปเลยนะครับเดี๋ยวพามาดูทีละจุดกันเลยครับว่า Ford Everest คันนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับชิ้นแรกเลยครับที่เราเห็นก็จะเป็นกระจังหน้า Victor วี สอง นะครับลูกค้าอยากให้แจ็คเลือกทำสีให้นะครับก็จัดให้ครับอยากได้สีแบบไหนแจ้งได้เลยเดี๋ยวจัดให้ตามใจลูกค้าเลยครับแล้วก็ ในส่วนของไฟ แอล อี ดี สามจุดลูกค้าแจ็คก็เลือกเป็นไฟสีขาวนะครับแล้วก็กระจังนี้เปลี่ยนออกมาแล้วเนี่ยครับก็ทำให้ รถเนี่ยเขาระบายอากาศดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันโปร่งโล่งนะครับแล้วก็เท่ด้วยนะครับจัดไปครับสำหรับกระจังหน้า Victor วี สอง แล้วก็มีหมาให้ลูกค้าด้วยนะครับด้านล่างก็เลือกเป็นสเกิร์ตหน้า Victor วี สอง นะครับลูกค้าเลือกเป็นคางสีดำเงานะครับตรงคางตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีดำเงาสีดำด้านหรือสีเทากาไฟก็จัดให้ลูกค้าได้เหมือนกันนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับพอรถอยู่ในที่มืดนะครับไฟหน้าเขาก็จะเปิดให้เองนะครับออกกลางแดดอ่าก็จะมีแค่ไฟ daylight แต่ไฟหน้าไม่ได้ติดให้นะครับและที่สำคัญครับในส่วนของไฟตัดหมอกเป็นไฟช่วยส่องแสงสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยให้ด้วยนะครับในกรณีถ้าเราหักพวงมาลัยไปด้านซ้ายนะครับไฟตัดหมอกก็จะติดให้หักไปด้านขวาไฟตัดหมอกด้านขวาก็ติดให้เช่นกันนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันครับว่าคันนี้ใส่อะไรให้กับลูกค้านะครับเป็นล้อแม็กยังไงยางยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับเป็นแบรนด์ Oasis นะครับแล้วก็ลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้แก้มยางที่มันหนากว่าเดิมนิดนึงนะครับก็เลยแนะนำเป็นมิชลินนะครับตัว เอส ยู วี นะครับก็จัดไปครับขนาดหน้ายางเนี่ยกว้างกว่าเดิมครับอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับก็ ใส่มาแล้วเนี่ยสเปค ของมิชลินเนี่ยแน่นอนครับนุ่มเงียบอยู่แล้วครับสำหรับสเปครุ่นนี้นะครับแล้วก็ ดูดีมากๆเลยสำหรับยางตัวนี้ครับแล้วก็ล้อแม็ก ที่เราเปลี่ยนเนี่ยออฟเซ็ตมันมากกว่าเดิม ก็จะทำให้ยื่นออกมาจากตัวรถทีเนี้ยเราก็ใส่เป็นคิ้วล้อขนาดประมาณอ่า สี่ถึงห้า นิ้วเข้าไปนะครับ เป็นคิ้วล้อวิกเตอร์นะครับ ก็จะทำให้พอดีกับซุ้มที่ทำให้พอดีกับล้อที่ยื่นออกมาเลยนะครับ ก็หล่อลงตัวไม่ล้นจนเกินไปนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาชิ้นต่อไปครับ ชิ้นนี้เราก็ใส่เป็นตัวครอบกระจกให้กับลูกค้าลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำด้านนะครับ ตรงนี้เลือกได้นะครับว่าชอบเป็นสีแบบไหนเลือกได้เลย และที่สำคัญครับแรปหลังคาดำเป็นสีดำเงานะครับ ก็ การแรปหลังคาดำเนี่ยอ่ามันทำให้รถดูสวยงามครับยิ่งเป็นสีขาวด้วย ก็ทำให้ออกมาดูหล่อหรูแบบคันนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของแรปหลังคาเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับ ว่าอยากได้เป็นสี ดำเงาแบบนี้หรือว่าดำด้านก็มีให้หรือว่าสีแปลกๆนี่ก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของ เบ้ามือจับ นะครับ เวลาล้วงเปิดประตูเนี่ยก็จะทำให้ไม่เกิดรอยเล็บหรือว่ารอยขนแมวได้นะครับ ก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีมากๆเลยสำหรับเบ้ามือจับแถมให้ทุกคันเลยดีกว่าเนาะยิ่งรถสีดำเนี่ย ยิ่งควรแถมนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะครับ อันนี้ก็ เวลาเปิดประตูเนาะเปิดเอ้ยไม่ใช่ เวลาเราจอดรถตากแดดนะครับ อยากเปิดแง้มหน้าต่างเนี่ยก็ทำให้ฝุ่นหรือว่าอะไรต่างๆยังไม่เข้าไปในรถก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันครับ แถมให้อีกครับคันนี้ แล้วก็มาในส่วนของด้านหลังด้านหลัง ฝาถังน้ำมันเออถังน้ำมันของ Ford Everest เนี่ยก็บรรจุอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ลิตรนะครับ ไม่ได้ประมาณหรอก แปดสิบ ลิตรเลยนะครับสำหรับถังน้ำมันของ Ford Everest ทุกรุ่น หรือว่าตัวกระบะเช่นกันก็ แปดสิบ ลิตร แล้วก็ในส่วนของ Everest สิบเนี่ยอ่าในส่วนของรุ่นที่เป็น Everest จะมีน้ำยา AdBlue ให้เติมนะครับ ก็เป็นรถใหม่ สองพันยี่สิบห้า เนาะสำหรับคันนี้ ข้างหลังสเกิร์ตหลัง Victor วี สอง โดยปกติแล้วนะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่สีดำแบบนี้ลูกค้าก็เลือกสั่งทำสีพิเศษ จัดให้ได้ครับ ลูกค้าชอบแบบไหน จัดให้ได้หมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย ปกติตรงนี้จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถก็สั่งทำสีตัดได้นะครับ ส่วนท่อเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบครับ จะเป็น แปดเหลี่ยมแบบนี้หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมท่อคู่ก็จัดให้ได้เหมือนกัน และที่สำคัญครับ ปกติแล้ว Everest สิบนะครับ ฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เป็นแบบ manual นะครับ อันนี้เราก็จัดเป็นแบบอัตโนมัติให้นะครับ ฝาท้ายเราก็ติดตั้งให้ลูกค้าครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้เหมือนตั้งแต่รุ่น Everest Sport เป็นต้นไปนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน สั่งเปิดอ่าเปิดจากกดปุ่มที่ผมกดเมื่อสักครู่นี้ได้ สั่งกดปิด จากด้านในนี้ได้ สั่งกดเปิดจากรีโมทได้ สั่งกดเปิดจากภายในรถได้อีกนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วใช้ได้เหมือนรุ่นสปอร์ตเป๊ะเลยสำหรับไฟท้ายนะครับ แล้วก็ใส่เพื่อความสวยงามครับข้อไฟท้ายที่จะขาดให้ไม่ได้เลยเนาะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถยนต์ Ford Everest แต่งหล่อๆแบบคันนี้ครบคันแบบนี้นะครับ ติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง ครับ เดี๋ยวมาพูดโปรโมชั่นนิดนึงนะครับ จากราคาล้านสามเกือบล้านสี่นะครับ เหลือเพียงล้านสองกว่าๆเท่านั้นในเอเวอเรสต์เทนแบบนี้แล้วก็สีขาวมุก จะเพิ่มเงินอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ ฝากติดตามช่องทาง YouTube TikTok อ่า Facebook หมดทุกช่องทางเลย ตอนนี้มีหมดทุกช่องทางนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณที่ลูกค้าไว้วางใจที่ให้แจ็คดูแลแต่งรถหล่อๆแบบคันนี้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆครับ ดูแลลูกดูแลรถลูกค้าให้เหมือนดูแลรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ